เอาน้ำจิ้มราดลงไปเลยค่ะ นี่ สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วหลังจากห่างหายกันไปนานนะคะ วันนี้นัดจะพาทำแจ่วฮ้อนเนื้อค่ะ เนื้อจะมีทั้งเครื่องในทั้งตับทั้งนี่แล้วก็เขาก็ปกติเราจะซื้อเขาก็จะแถมอะไรนี่เพี้ยแล้วก็เลือดมาด้วยนะคะ สำหรับผักที่ใช้ในการทำแจ่วฮ้อนนะคะ ไอ้ที่แบบหลักๆจริงๆที่ขาดไม่ได้มี2อย่างคือชีใบเลื่อยหรือผักหอมเปรย์ด้วยค่ะ แล้วก็โหระพาค่ะ ส่วนผักอย่างอื่นแล้วแต่เราเลยนะคะ ก็นี่นัดใช้ผักบุ้ง อะไรเนี่ยผักกาดขาวแล้วก็มี วุ้นเส้นค่ะ น้ำซุปแจ่วฮ้อนด้วยค่ะ ใส่ประมาณนี้ค่ะ มีข่าตะไคร้ รากผักชี เครื่องต้มยำนั่นแหละค่ะพริกใบมะกรูด หั่นบางๆนะคะ ถ้าอยากจะให้หั่นง่าย เอาไปแช่ฟิตแป๊บนึงค่ะเดี๋ยวเขาก็จะแข็งหน่อยนึงแล้วก็ เราก็จะมาซอยบางๆเลยค่ะ หั่นเสร็จแล้วก็มาเตรียมหม้อทำน้ำซุปกันเลยค่ะ ใส่รากผักชีลงไปค่ะ ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูดค่ะ แล้วก็พริกนะคะ เกลือค่ะ ผงปรุงรสนะคะ ซีอิ๊วขาวค่ะ พริกป่น ข้าวคั่วค่ะ ข้าวคั่วนี่จะทำให้น้ำแจ่วฮ้อนเราข้นนะคะ หากระชอนมากองเพี้ยเล็กน้อยค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เพราะเขาจะมีเศษๆเราต้องกรองนะคะ เลือดนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วเติมน้ำค่ะ ไปตั้งไฟให้น้ำซุปเราเดือดนะคะ มาเตรียมทำน้ำจิ้มกันต่อเลยค่ะ ในส่วนของน้ำจิ้ม วันนี้นัดพาทำน้ำจิ้ม ดีนะคะ น้ำจิ้มขม แจ่วขมเด้อค่ะ พริกป่นค่ะ ตามชอบใส่ลงไปเลย คั่วค่ะ ใส่ลงไปเลย ผงนัวจ้า ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย น้ำปลาค่ะ ดีค่ะ ดีขวดใส่ลงไปเลย ขมมากก็ใส่หลายๆ แล้วก็เอาน้ำซุปเดือดๆนะคะ ตักลงไปเลยค่ะ นี่เป็นน้ำจิ้ม โรยด้วยใบผักชี อาจจะใช้แบบวิธีการแบบใส่รวมกันลงไปทีเดียวเลยค่ะ ประมาณว่ามานั่งกินข้างนอกให้ยุงกัด ก็ไม่ไหวค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ใครทำสไตล์นี้บ้างหนอ คอมเมนต์ได้เลยค่ะ ถ้าเป็นจิ้มจุ่มซุกี้ แล้วก็จะใช้วิธีนี้แหละค่ะ ต้มลงไปเลยแล้วก็ ใส่เนื้อที่เราหั่นไว้ใส่ลงไปเลยค่ะ เอาให้สุก ทุกอย่างสุกแล้วปิดแก๊สเลยค่ะ นี่ค่ะ ตักใส่ถ้วยเลยค่ะ ร้อนๆกินตอนหน้าหนาวนะคะ แล้วแต่วิธีการกินของใครนะคะ นัดใช้แบบนี้เลย ตักมาแล้วก็เอาน้ำจิ้มราดลงไปเลยค่ะ นี่ อย่างแซ่บเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ